วงเงินบัตรเครดิตทำให้เรารู้สึกว่ามีเงินมากกว่าความเป็นจริงนะคือจริงๆนะหลายคนจะคิดเอ้ยกูมีวงเงินใช้อีกตั้ง 300,000 เราเลยความรู้สึกว่าเรามีเงินตั้ง 300,000 แต่จริงๆมันไม่ใช่เงินมันเป็นวงเงินหนี้นะที่เราจะต้องเป็นหนี้นะอีกตั้ง 300,000 แต่หลายคนจะคิดว่าเรายังมีเงินรูดได้อีกตั้ง 300,000 นะนี่คือทำให้เขาเรียกว่าสมองมันสั่งการเพี้ยนนะครับทีนี้ต้องบอกว่าบัตรเครดิตเนี่ยถ้าใช้ได้ใช้ดีใช้ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ระเบียบการใช้เงินเนี่ยมันก็เป็นเครื่องมือที่ดีนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เป็นกับดักทางจิตวิทยาทางการเงินนะครับที่ทำให้เรารูดใช้จ่ายเพลินจนกลายเป็นหนี้แบบหนี้สินอีลุงตุงนังนะครับเรียกว่าแกะกันไม่ออกเลยทีเดียวนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดกันถึงเรื่องจิตวิทยาการใช้เงินและก็จิตวิทยาในการใช้บัตรเครดิตของคุณนะครับที่หลายคนเนี่ยนะครับมีบัตรเครดิตจนสุดท้ายเนี่ยนะครับหนี้สินอีลุงตุงนังนะครับเรียกว่าแกะกันไม่ออกเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้กันว่าการใช้บัตรเครดิตกับจิตวิทยาของการใช้บัตรเครดิตเนี่ยมันออกแบบจากกลุ่มทุนนิยมแล้วกันนะใช้คำนี้แล้วกันนะเป็นกลุ่มนายทุนกลุ่มนายแบงก์นะครับปล่อย product นี้ออกมาเพื่อที่จะครอบงำชีวิตคุณนะเพื่อที่ให้คุณตกเป็นทาสในการจ่ายดอกเบี้ยมันทุกเดือนทุกเดือนนะวันนี้เรามาคุยกันว่าเราจะแก้ยังไงแล้วก็จิตวิทยาเหล่านี้นะครับมันทำให้สมองของคุณเนี่ยคิดยังไงคุณถึงตกเป็นทาสของเขานะเรามาเริ่มกันเลยนะครับในบทความนี้ของผมนะครับต้องบอกว่าทำไมเราถึงติดหนี้บัตรเครดิตได้ง่ายกว่าที่คิดนะถ้าคุณรู้สึกว่ารูดไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะหรือเคยจ่ายเงินค่าอาหารแพงๆผ่านบัตรเครดิตโดยที่ไม่รู้สึกอะไรเลยคือกินของแพงเต็มที่อ่ะ แบบไม่รู้สึกอะไรเพราะว่าแค่รูดบัตรนะครับแล้วก็เฉยๆอ่ะนะแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้เงินสดเนี่ยเราจะไม่กล้าสั่งนะ lobster นะตัวละ 2,000 3,000 นะฮะโทมาฮอกนะชิ้นหนึ่งก็หลายพันนะครับไวน์ขวดแพงๆแต่เราไม่รู้สึกไงเรารูดบัตรนะแต่ถ้าเราต้องใช้เงินสดเนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกว่าเราไม่ควรสั่งของกินขนาดนี้เราไปกินแค่ก๋วยเตี๋ยวก็ได้เปล่าอะไรเงี้ยนะครับทีนี้ต้องบอกว่าบัตรเครดิตเนี่ยมันไม่ใช่แค่เครื่องมือทางการเงินนะครับแต่มันมีผลกระทบต่อการตัดสินใจในการใช้เงินของเรานะและนี่คือเหตุผลว่าทำไมนะครับหลายคนถึงใช้จ่ายเพลินจนเป็นหนี้บัตรเครดิตโดยไม่รู้ตัว วันนี้เรามานั่งคุยกันเรื่องนี้ดีกว่านะครับไปเริ่มกันเลยนะต้องบอกว่าจิตวิทยาในการใช้บัตรเครดิตนะทำไม รูดง่ายการจ่ายเงินสดมันแน่นอนอยู่แล้วแหละนะมันรูดง่ายกว่าอยู่แล้วมันไม่ต้องตัดสินใจเยอะนะสมองของเราเนี่ยนะมันจะทำให้รู้สึกว่ามันไม่ได้เสียเงินออกไปนะเราไม่รู้สึกว่าเราเสียเงินทันทีเพราะต้องใช้คำนี้เราไม่รู้สึกว่าเราเสียเงินทันทีเพราะเรายังมีเวลาในการที่จะหาเวลาไปจ่ายตามยอดบัตรนะระยะเวลาการตัดบัตรอีกทีนึงนะการใช้บัตรเครดิตทำให้เราไม่เห็นอะไรไม่เห็นเงินที่มันออกจากกระเป๋าของเรานะครับแบบที่เกิดจากการตอนจ่ายเงินสดจริงๆเนี่ยมันความรู้สึกไม่เหมือนกันนะเวลาที่เราจ่ายเงินสดเนี่ยเราต้องหยิบแบงก์ออกมานะครับแล้วทำให้รู้สึกว่าเขาเรียกว่ามันทำให้รู้สึกว่าสูญเสียเงินออกไปจากกระเป๋านะแต่ถ้ารูดบัตรเครดิตคุณไม่รู้สึกแบบนั้นนะครับเขาบอกว่าถ้าสมมตินะคุณไป ทานข้าวแล้วคุณมีเงินอยู่ 1,000 บาทคุณรู้ว่าคุณมีเงินอยู่ 1,000 บาทในกระเป๋าอ่ะคุณจะไม่กล้ากินข้าวให้มันเกิน 800-900 หรือใกล้พันอ่ะคุณอาจจะกินแค่100 200นะเพราะคุณเห็นเงินอยู่ในกระเป๋าแต่ถ้าเกิดคุณมีบัตรเครดิตนะคุณจะไม่รู้สึกแบบนั้นเพราะคุณจะรู้สึกว่าบัตรเครดิตยังรูดได้อีกหลายหมื่นนะแค่นี้แค่คุณไปกินข้าวมันก็ต่างกันแล้วนะเอ้ยวันนี้กินร้านนี้แล้วกันรูดบัตรเครดิตไปก่อนนะแต่อีกอันนึงไม่มีบัตรไว้ใช้เงินสดกระเป๋าตังค์แม่งมีพันเดียวกินก๋วยเตี๋ยวข้างทาง นะนี่คือสมองมันสั่งการไม่เหมือนกันนะครับและอีกอย่างคืออีกข้อหนึ่งนะครับก็บอกว่าบัตรเครดิตเนี่ยมันกระตุ้นให้เราซื้อของแพงขึ้นการศึกษาโดย MIT นะบอกว่าคนที่จ่ายชำระสินค้าหรือบริการเนี่ยด้วยบัตรเครดิตเนี่ย มักจะใช้จ่ายมากกว่าคนที่จ่ายด้วยเงินสด เพราะพวกเขารู้สึกถึงความเจ็บปวดทางการเงินน้อยลงหรือไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดทางการเงินเลยความเจ็บปวดทางการเงินคืออะไรคือ ไม่รู้สึกสูญเสียเงินในกระเป๋าอะรูดบัตรเครดิตมันไม่รู้สึกนะครับเช่นนะเขาบอกว่าเช่นถ้าคุณเนี่ยนะครับมีเงินสดอยู่ 10,000 บาทแล้วคุณก็ต้องการซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ของคุณ1เครื่องนะครับคุณก็จะไปดูที่ร้านแล้วคุณก็ดูราคา เพราะคุณมีแค่หมื่นเดียวไงคุณก็จะดูราคาเอ้ยแม่ง 8,000 9,000 เอ้ยมาเทียบสเปคแต่ราคาเนี่ยต้องไม่เกินหมื่นเพราะมีเงินแค่หมื่นเดียวนะ แต่ถ้าคุณใช้บัตรเครดิตรูดคุณจะไม่ใช่แบบนั้นนะครับคุณจะซื้อเครื่องที่มันแพงกว่าเดิมนะมีเงินอยู่แค่หมื่นซื้อแค่หมื่นแต่ถ้าเกิดคุณใช้บัตรเครดิตรูดอะตั้งใจไว้ว่าจะซื้อเครื่องละหมื่นนะพอบอก 0% 10 เดือนอ่ะคราวนี้เปลี่ยนใจละเอาแทนที่เอาเครื่องละหมื่นเอาเครื่องละ 20,000 30,000 นะครับอันนี้หลายคนเป็นรวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับไม่ได้ว่าจะเก่งกาจกว่าคนอื่นนะผมก็เป็นนะครับทีนี้อีกข้อหนึ่งเขาบอกว่าข้อที่3บอกว่าวงเงินบัตรเครดิตทำให้เรารู้สึกว่ามีเงินมากกว่าความเป็นจริงนะคือจริงๆนะหลายคนจะคิดเอ้ยกูมีวงเงินใช้อีกตั้ง 300,000 เราเลยความรู้สึกว่าเรามีเงินตั้ง 300,000 แต่จริงๆมันไม่ใช่เงินมันเป็นวงเงินหนี้นะที่เราจะต้องเป็นหนี้นะอีกตั้ง 300,000 แต่หลายคนจะคิดว่าเรายังมีเงินรูดได้อีกตั้ง 300,000 นะนี่คือทำให้เขาเรียกว่าสมองมันสั่งการเพี้ยนนะครับทีนี้ต้องบอกว่าบัตรเครดิตเนี่ยถ้าใช้นะใช้ดีใช้ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ระเบียบการใช้เงินเนี่ยมันก็เป็นเครื่องมือที่ดีนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เป็นกับดักทางจิตวิทยาทางการเงินนะครับที่ทำให้เรารูดใช้จ่ายเพลินจนกลายเป็นหนี้แบบไม่รู้ตัวมีสถิติที่น่าตกใจนะครับเขาบอกว่ายอดใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตเนี่ยในของประเทศไทยนะครับในปีที่แล้วนะฮะเพิ่มขึ้น 25% นะทั้งที่เศรษฐกิจไม่ดีนะแต่มีการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตเพิ่มขึ้น 25% และก็มีหนี้เสียพุ่งขึ้นในหนี้บัตรเครดิตเพิ่มขึ้น 32% คนที่ใช้บัตรเครดิตจ่ายเงินเนี่ยจะใช้มากกว่าคนที่ใช้เงินสด 20-30% นะคือคนใช้เงินสดจะใช้จ่ายเงินต่อเดือนน้อยกว่าคนที่รูดบัตรเครดิตเอาเป็นว่าคนจ่ายเงินสดเดือนละหมื่นแต่ใช้บัตรเครดิตเดือนละหมื่นสองหมื่นสามและหลายๆคนที่มีบัตรเครดิตเนี่ยก็คิดว่า นะตัวเองมีเงินเยอะกว่าความเป็นจริงนะเพราะวงเงินเครดิตยังมีใช้ได้อยู่นะอย่างที่ผมบอกนะรู้สึกว่าไอ้วงเงินบัตรเป็นเงินของเราว่าเรามีวงเงินใช้ได้ขนาดนี้มันเลยทำให้รู้สึกว่าเรามีตังค์อันนี้ก็เป็นหลักทางจิตวิทยานะฮะต้องบอกแบบนั้นทีนี้ต้องบอกว่าทำไมนะฮะบัตรเครดิตทำให้เราติดหนี้ง่ายขึ้นข้อแรกเลยเขาบอกว่าเพราะว่าเราไม่รู้สึกว่าเสียเงินทันทีการใช้บัตรเครดิตทำให้เราไม่เห็นเงินสดออกจากกระเป๋าอะเราจึงไม่รู้สึกถึงการใช้จ่ายจริงนะครับ นะเช่นถ้าต้องจ่ายเงินสด 1,000 บาทอาจจะลังเลนะมีเงินอยู่ในกระเป๋าเอ้ย 1,000 เลยเหรอเฮ้ยของ 1,000 เลยเหรอวะเฮ้ยจะชะงักยังมีเขาเรียกว่าตัดสินใจว่าจะเอาดีหรือไม่เอาดีมีการพิจารณาในชั่วขณะแต่ถ้ารูดบัตรเครดิต 1,000 เอาไปเลยเอาไปรูดเลยน้องนะมันรู้สึกไม่เหมือนกันแล้วบัตรเครดิตเนี่ยมันจะกระตุ้นให้คุณซื้อของแพงขึ้นนะอย่างที่เมื่อกี้บอกว่าไปซื้อมือถือนะตั้งใจไว้แค่10,000เดียวพอถึงเวลา 20,000 30,000 มันเป็นอย่างนั้นนะมันก็จะมีเฮ้ยเนี่ยถ้าใช้บัตรนี้นะ 0% 10 เดือนใช้บัตรนี้ได้ cashback ใช้บัตรนี้เอา point แลกส่วนลดอะไรว่าไปเท่ากับว่าคุณก็ซื้อของแพงขึ้นกว่าเดิมที่คุณตั้งใจนะครับและถ้าเกิดคุณเนี่ยนะครับนะเช่นนะคุณมีเงินเดือน 30,000 บาทแล้วก็มีวงเงินบัตรเครดิต 100,000 คุณจะรู้สึกว่าคุณมีเงิน 100,000 บาทเพราะนั้นเนี่ยมันทำให้คุณใช้จ่ายเกินตัวนะครับอันนี้มันความรู้สึกของทุกคนจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับทีนี้มาดูตัวอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะว่าสมมุติว่าคุณจะซื้อมือถือ10,000เดียวนะถ้าใช้เงินสดซื้อคุณก็ซื้อ10,000เดียวแต่พอไปไปมามาเฮ้ยนี่มันรุ่นอะไรสักรุ่นนะ 25,000 รุ่นนี้ไอ้คนขายรุ่นนี้พี่ 0% 10 เดือนพี่ผ่อนเดือนละ 2,500 ไม่มีดอกเบี้ยคุณก็จะรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราเอาเงินสดจ่ายเนี่ยมันหายเงินหายไป10,000เลยนะแต่ถ้าไอ้รุ่นนี้มันแพงกว่าจากหมื่นเป็น 25,000 นะแต่เสียแค่เดือนละ 2,500 ไม่มีดอกเบี้ยด้วยนะงั้นรูดเลย <laughs> นั่นแหละนะครับอันนี้มันทำให้คุณรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะเพราะนั้นหลายคนเนี่ยก็เรียกว่าจะติดกับดักตรงนี้นะครับเป็นอย่างนั้นจริงๆนะอย่างที่ผมบอกผมเองก็เป็นนะประจำเลยนะไปซื้อมือถือเอาแค่พอใช้ได้วะแต่บอลสุดท้ายนี่เอารุ่นเต็มแม็กเลยทุกทีอ่ะทีนี้เขาบอกว่าถ้าคุณเนี่ยนะครับไม่อยากเป็นหนี้บัตรเครดิตคุณต้องเปลี่ยนวิธีคิดนะครับเปลี่ยนยังไงนะต้องบอกว่าอย่างงี้มีวิธีการอยู่ 2-3 ข้อข้อแรกบอกว่า ให้คุณใช้บัตรเดบิตแทนบัตรเครดิตนะถ้าคุณควบคุมตัวเองไม่ได้คือเป็นโรคจิตอ่ะ <laughs> ไม่ใช้เงินสดแต่ขอใช้บัตรเอาเปลี่ยนเป็นบัตรเครดิตเป็นบัตรเดบิตได้ไหมเพราะบัตรเดบิตเนี่ยมันต้องมีวงเงินอยู่ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยรูดไปนะก็ได้ความรู้สึกรูดเหมือนกันแต่มันเป็นบัตรเดบิตถ้าไม่มีเงินก็รูดไม่ได้นะครับข้อแรกคือใช้บัตรเดบิตแทนบัตรเครดิตข้อ2คือคุณจะต้องจดทุกค่าใช้จ่ายของคุณนะจ่ายอะไรกินก๋วยเตี๋ยวนะจ่ายค่าวินมอเตอร์ไซค์สั่งแก๊ปซื้ออะไรว่าไปนะซื้อของเซเว่นจดให้หมดจะได้รู้ว่าคุณใช้จ่ายไปเท่าไหร่ถึงแม้ว่าคุณจะนะครับใช้บัตรเครดิตในการจ่ายก็ตามนะไม่ได้เป็นข้อห้ามว่าห้ามใช้บัตรเครดิตนะคุณอาจจะใช้บัตรเครดิตเหมือนเดิมก็ได้แต่คุณต้องจดนะว่ารูดอะไรไปวันนี้รูดอะไรไปไม่ใช่ว่าไปจดวันที่ต้องจ่ายบิลไม่ใช่นะรูดอะไรไปด้วยบัตรเครดิตคุณก็ต้องจดไว้นะอันนี้ได้ผลผมบอกเลยว่าได้ผลเพราะผมเองก็ใช้ นะครับต่อมานะครับคุณอาจจะลองใช้นี่หักดิบเลยนะไม่ใช้บัตรเครดิตเลยนะใช้เงินสดล้วนๆนะครับลองใช้แบบเงินสดล้วนๆ1เดือนลองดูนะครับ1เดือนไม่ใช้บัตรไม่รูดเลยนะไม่ซื้อของ Lazada ไม่อะไรทั้งสิ้นนะใช้เงินสดล้วนๆสั่งของแล้วมาเก็บเงินปลายทางเอานะลองใช้ดูว่าคุณจะเปลี่ยนพฤติกรรมการเสพติดการใช้บัตรเครดิตได้ไหมแล้วคุณจะหลุดพ้นจากเรียกว่าอะไร หลุดพ้นจากพันธนาการความเป็นหนี้ของคุณทั้งปวงนะครับนี่แหละนะต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาทางการเงินนะครับที่เจ้าของบัตรเครดิตหรือเจ้าหนี้นะครับเอาไว้หลอกหลอนคุณนะครับแล้วเขาก็กดให้คุณเป็นทาสเขาตลอดชีวิตด้วยดอกเบี้ยบัตรเครดิตอันแสนแพง นะครับก็คลิปนี้จบตามนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ